สวัสดีครับ วันนี้ ผมนะครับจะพามาพบกับพิพิธภัณฑ์ไทยพวนนะครับ ของวัดบ้านทรายนะครับอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าวัฒนธรรมไทยพวนนะครับเขามีอะไรกันบ้างนะครับ ครับด้านนี้นะครับก็จะเป็นผ้ามัดหมี่นะครับ ก็จะเป็น สินค้าโอท็อปสินค้าประจำของพื้นที่นะครับ คนไทยพวนนะครับจะมีการทอผ้ามัดหมี่นะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับก็ยังคงมีหลงเหลืออยู่บ้างนะครับผมอันนี้ก็เป็นลายผ้ามัดหมี่ของที่นี่นะครับ ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นผ้าพวนโบราณนะครับ เป็นลายผ้าต่างๆ ซูมใกล้ๆก็ได้ ครับ แล้วก็เป็นพวกตะกร้าเครื่องจักสานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาดูชุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดการแต่งกายนะครับของคนไทยพวนนะครับ ว่าเขามีการแต่งกายกันแบบไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดของผู้ชายนะครับ ก็จะมีการใช้ผ้าขาวม้าพาดนะครับ แล้วก็ใช้ นั่งใช้กางเกงเป็นลักษณะของ กางเกงขาก๊วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดของผู้หญิงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะผ้าถุงนะครับ จะเป็นผ้ามัดหมี่ที่ทอกันเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปตัวอย่างนะครับของการแต่งกายนะครับผม นะครับ แล้วก็ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นการประดิษฐ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนางกวักนะครับของ
งาน
สต็อป ด้านนี้นะครับก็จะเป็นการประดิษฐ์นะครับในสิ่งต่างๆ แล้วก็เป็นเรื่องของความเชื่อของใช้ไม้สอยนะครับ ของคนไทยพวนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของนางกวักนะครับ ของคนไทยพวนก็จะมีรูปร่างประมาณนี้มีการประดิษฐ์กันแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูเครื่องใช้ของคนไทยพวนนะครับ ว่าเขาจะมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกกระดิ่งนะครับผมแล้วก็เป็นเครื่องใช้ต่างๆนะครับ พวกกรรไกรพวกเลื่อยนะครับ เครื่องใช้ในโบราณนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวพามาดูด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นของใช้นะครับ ในสมัยก่อนนะครับ ว่าเขาจะใช้กัน ก็จะเป็นถ้วยแก้วนะครับเนาะแล้วก็เครื่องจักสานนะครับ มี โหลนะครับ ก็จะมีเครื่องที่เป็นพวกโลหะด้วยนะครับทางด้านนี้ก็จะเป็นพวกของใช้ในครัวนะครับ มีเครื่องโม่แป้งนะครับ มีโคกสากนะครับ ที่ทำจากดินเผานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตะเกียงนะครับ ในสมัยก่อน เดี๋ยวผมจะพามาดูลักษณะของบ้านของคนไทยพวนนะครับ เขาจะเรียกว่าเฮือนไทยพวนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะการทำเป็นลักษณะของไม้นะครับ รูปร่างของการออกแบบลายไม้ลายฝาผนังนะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของห้องนอนนะครับ การจัดสรรห้องนอนนะครับเฟอร์นิเจอร์ การออกแบบรูปร่างของตู้เตียงนะครับ โต๊ะนะครับ ชั้นวางของโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ก็คือจะเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นเลย ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นเรือนะครับ คือพื้นที่นี้นะครับ ก็จะมีแม่น้ำสำคัญไหลผ่านนะครับ ก็จะมีการใช้เรือด้วยนะครับ ไม่ว่าจะใช้ในการเดินทางหรือว่าหาปลานะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเครื่องประดิษฐ์นะครับ ที่ตักน้ำนะครับเขาก็จะใช้เป็นจากกะลามะพร้าวแล้วก็ไม้นะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกกรงนกนะครับ ที่กระบอกใส่น้ำนะครับ แล้วก็ที่เอาไว้ใส่ปลาดักปลาจับปลานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเครื่องโม่ข้าวโบราณนะครับ ลองมาถ่ายใกล้ๆ ครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องโม่ข้าวของโบราณนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ โดยการมีการใช้จากไม้ไผ่นะครับผม เนาะอันนี้ก็เป็นเครื่องใช้ต่างๆนะครับ ในการประกอบอาชีพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฉัตรรวงข้าวนะครับสำหรับพิธีสู่ขวัญข้าวนะครับ ก็ ประเพณีของคนไทยพวนนะครับ ก็จะมีประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับ ด้านนี้ก็เป็นข้าวของเครื่องใช้นะครับ นี่ครับ ส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นกระดานประเพณีเนาะว่า ประเพณีประจำพื้นที่ของไทยพวนนะครับ ก็คือจะมีการจัดประเพณีของทุกๆเดือนนะครับ ก็สามารถที่จะมาดูประเพณีหรือว่าศึกษาได้ตามนี้เลยนะครับ ในเดือนอ้ายเราก็จะมีทำบุญข้าวเม่านะครับ เดือนยี่ก็เป็นทำบุญข้าวหลามนะครับ เดือนสามเป็นทำบุญข้าวจี่หรือกำฟ้านะครับ เดือนสี่เป็นทำบุญบวชนาคแต่งงานขึ้นบ้านใหม่นะครับ เดือนห้าทำบุญสงกรานต์สรงน้ำพระก่อพระทรายนะครับ เดือนหกทำบุญวิสาขบูชานะครับ เดือนเจ็ดทำบุญกลางบ้าน เดือนแปดทำบุญอาสาฬหบูชาเข้าพรรษานะครับ เดือนเก้าทำบุญห่อข้าวสาพวนนะครับ เดือน10ทำบุญ แหวนต้นคานนะครับ เดือน11ทำบุญออกพรรษาตักบาตรเทโว เดือน12ทำบุญทอดกฐินเทศมหาชาติ เสิร์กกระจาดลอยกระทงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัติ ความเป็นมานะครับ แล้วก็จะแสดงเส้นทางการย้ายถิ่นฐานนะครับ ก็คือคนไทยพวนนะครับ ก็คือมีการอพยพมาจากเมืองพวนนะครับ หรือว่า เริ่มต้นมาจากเมืองเชียงขวางนะครับ ได้อพยพย้ายถิ่นฐาน ตามเส้นทางลงมาเรื่อยๆนะครับ จนมาอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีนะครับ ก็จะอยู่ในอำเภอบ้านหมี่นี้นะครับ ครับก็ เดี๋ยวเราจะพามาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของภาษาพวนนะครับ คือภาษาพวนเนี่ยเขาจะมีภาษาที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับผมมีการใช้ทั้งภาษามีทั้งตัวเลขนะครับ ตัวหนังสือนะครับวรรณยุกต์นะครับ ก็จะมีการเปรียบเทียบไว้นะครับ โดยที่เปรียบเทียบกับอักษร อักขระภาษาไทยนะครับ ก็มี เป็นรูปร่างเปรียบเทียบตัวอักษรของตัวเองเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นด้านของวรรณยุกต์นะครับ แล้วก็ สระนะครับ แล้วก็ตัวเลขนะครับ ลองถ่ายดูใกล้ๆ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะเข้ามาศึกษาศูนย์วัฒนธรรมไทยพวนวัดบ้านทรายนะครับ ก็สามารถเข้ามาได้นะครับ ในทุกๆวันเลยนะครับ ตั้งแต่ 9 โมงถึง 4 โมงเย็นครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ